โอเคสลับไป จ็อกด้วยเฟส นั่นแหละสวย โอเค โยนไม่ต้องแรงมากเล็งขาเขาเบื้องต้น control บอลให้ได้ก่อน โอเค นิกเอาให้ได้นั่นแหละเล็งขาดีๆเล็งขาดีๆ โอเคเจ็บเปกเอาให้ได้ไม่ต้องโยนเร็วไปช้าๆไปช้าๆไปช้าๆนั่นแหละ ช้าๆโอเคไม่เป็นไร โปรแกรมไป นั่นแหละเล็งขา โอเคไม่เป็นไรอ่ะไอไป ค่อยๆโยน ฝึกฝึกฝึก อีกฝั่งหนึ่ง นั่นแหละเชนมา นั่นแหละล็อกข้อเท้าดีๆ นั่นแหละพบมา ล็อกข้อเท้าลูก นั่นแหละเล็ง นั่นแหละโอเคค่อยๆไปเดี๋ยวได้เอง